สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงเรื่องของดาวย้าย สิบแปด สิงหา สองพันห้าร้อยสิบหก เวลาตีสองห้าสิบเก้านาที จะมีดาวย้ายสองดวงด้วยกันก็คือดาวอาทิตย์และดาวอังคารนะ จะส่งผลอย่างไรนะ จะมีราศีไหนเด็ดดวงเด็ดเด่นดังยังไงบ้าง เดี๋ยวมาฟังกันนะ ระหว่างนี้ขออนุญาตทักทายเพื่อนๆก่อนนะคะ ที่เข้ามาชมสดๆนะ สวัสดีคุณส้ม คุณ Health Me คุณยูเซอร์เนี่ยนะ คุณอานะ สวัสดีค่ะ สุ- คุณสุจิตรา สวัสดีค่ะ นะ สวัสดีค่ะ คุณดี้ คุณวรัตน์นะ คุณกุ๊กกิ๊ก สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณจูน สวัสดีคุณพิน คุณร้านส้มแอนด์สไมล์นะคะ คุณเดอะเกมมาแล้ว สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีคุณรุจาภา คุณนุชนะคะ สวัสดีค่ะ คุณโบ๊ท คุณชลพิน คุณนิตยา คุณกุ้งเพชรนะคะ สวัสดีค่ะ คุณทิติมานะ คุณยาโย สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณอรสา คุณกุ้งเพชร คุณการดา ลูกค้าประจำมาแล้ว คุณไข่ปักตะไคร้มาแล้ว <laughs> คุณส้มทวิน คุณมณีนะคะ คุณนรสิงห์ คุณยุ้ยนะคะ คุณเมโส คุณยูเซอร์ คุณสวัสดีค่ะ คุณอุ้ยนะคะ คุณนิด คุณนิ คุณวันนะคะ อ่า ระหว่างนี้ขอคนละหนึ่งแชร์ให้หมอหน่อยนะคะ I love you everybody <laughs> ขอใจให้ขอบคุณนะคะ คุณอรนันท์ คุณดา คุณรุ่งการ คุณนิตยา คุณก๊อฟ คุณพล คุณเจี๊ยบนะคะ คุณพรนะ คุณรุ่งการเนาะ นะ คุณป้อม คุณพักคมัต พักคมาศหรือเปล่า นะ คุณสามสิงหามารายงานตัว สวัสดีคุณป้อมนะคะ คุณบุญเกิดนะคะ คุณสวยรวยเฮงและความรักก็ดีมาก เลิศค่ะ นะ สวัสดีคุณน้อย คุณหน่อย คุณชาลส์ สวัสดีค่ะ คุณชาลส์ คิดถึงจังเลย สวัสดีคุณไม้ คุณ คุณใหม่ทองดีเหรอคะ สวัสดีโอ ขอ ขอบคุณของขวัญนะคะ คุณจี๊ด คุณอาจิ๊บ โป้นะ คุณยุ้ย คุณอาจิ๊บ คุณเก๋นะ คุณทิติยานะคะ โอเค อ่า คิดถึงมากค่ะ <laughs> โอเค อ่ะ เริ่มต้นกันเลยดีกว่านะคะ วันนี้เนี่ยหมอเนี่ยจะมาพูดถึงเรื่องของดาวย้ายนะคะ ว่าจะส่งผลอย่างไร ใครอยู่ราศีไหนกันบ้าง ไหนขอส่งเสียงด้วยสิ <laughs> จะส่งเสียงยังไง ส่งเสียงอยู่ที่หน้ามือถือเนาะ อ่ะ อ่ะ เริ่มต้นกันเลยนะคะ ต้องบอกว่า สิบแปด สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาตีสองห้าสิบเก้านาทีเนี่ยจะมีดาวย้ายสองดวงด้วยกันก็คือดาวอาทิตย์นะย้ายจากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีสิงห์แล้วก็ดาวอังคารย้ายจากราศีสิงห์เข้าสู่ราศีกันส่งผลให้หกราศีจะได้พบรักคนใหญ่คนโต เออจะเป็นราศีอะไรบ้างนะเดี๋ยวหมอจะค่อยๆบอกทีละราศีเลยอะเริ่มต้นลัคนาราศีแรกไม่มีการเรียงลำดับใดๆทั้งสิ้นนะคะหมอนึกจะพูดราศีไหนก็พูดนะ <laughs> ลุ้นเอาลุ้นเอาว่าจะมีราศีเราหรือเปล่านะหกราศีที่ต้องบอกว่าหลังจากที่ดาวอังคารและดาวอาทิตย์ย้าย วันที่สิบแปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยสิบหกเวลาตีสองห้าสิบเก้านาทีแล้วจะส่งผลให้พบรักกับคนใหญ่คนโตคนมีตำแหน่งหน้าที่การงานดีนะหรือว่าอาจจะเป็นคนในเครื่องแบบก็ได้นะคนที่มีหลักมีฐานมีความมั่นคงในชีวิตได้แก่ หนึ่ง ลัคนาราศีมีนนะ นะชาวลัคนาราศีมีนนะคะต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะได้พบรักคนใหญ่คนโตนะมีโอกาสได้เจอคู่แท้คู่บุพเพสันนิวาสคู่ที่ส่งเสริมกันไปในทิศทางที่ดีเขามีหลักมีฐานมีความมั่นคงในชีวิตแล้วก็ส่งเสริมให้ชีวิตของคุณมั่นคงตามไปด้วยนะคะเออมีนมีนมีนรับคำทำนายกันไปนะชาวมีนนะสองค่ะชาวลัคนาราศีกุมเออชาวกุมนี่ต้องบอกเลยเหมือนมีเลยนะคะก็คือดวงดาวเนี่ยมันย้ายไปสู่ในจุดที่เป็นเรือนของคู่ครองพอดีนะมีโอกาสที่จะได้เจอคู่ครองนะคะที่เป็นคนมีความมั่นคงในชีวิตมีหลักมีฐานนะมีบ้านมีรถมีที่ดินมีทรัพย์สินมีความมั่นคงนะเป็นคู่ส่งเสริมกันไปในทิศทางที่ดีนะเอ่อมีเป็นคู่แท้คู่บุพเพสันนิวาสคู่ส่งเสริมกันนะคู่บุญคู่บารมีเออมีโอกาสในลักษณะนี้นะคะเป็นยังไงบ้างนะสองราศีแรกมีและกลุ่มนะต้องบอกว่ามีโอกาสเจอคู่ในลักษณะนี้เลยนะคะต่อมาค่ะ ลัคนาราศีที่สามที่จะได้พบรักกับคนใหญ่คนโตได้แก่ลัคนาราศี เมษค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษนะต้องบอกเลยว่า หลังจากที่ดาวย้ายแล้วมีโอกาสที่จะได้พบรักคนใหญ่คนโตอาจจะเป็นคนที่เพิ่งได้รับตำแหน่งใหม่ๆเพิ่งได้บรรจุตำแหน่งใหม่ๆหรือว่ามีหลักมีฐานมีความมั่นคงในชีวิตนะหรืออาจจะเป็นคนที่อาจจะเด็กกว่าคุณก็ได้นะไม่เด็กกว่าก็หน้าเด็กหรือมีพลังงานแบบเด็กๆหรือว่าอาจจะเป็นคนรักเด็กก็ได้แต่เพิ่งได้บรรจุหรือว่าได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีความมั่นคงอะไรบางอย่างในชีวิตอะค่ะเนาะเออมีโอกาสนะคะสี่ค่ะชาวลัคนาราศี พฤษภค่ะเออชาวลัคนาราศีพฤษภนะต้องบอกเลยเช่นเดียวกันนะมีเกณฑ์ว่าจะได้เจอความรักนะกับคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานดีแต่เป็นคนที่ดูอาจจะหน้าเด็กนะคะหรือว่าเด็กกว่าคุณก็ได้นะคะอาจจะเพิ่งได้รับตำแหน่งอาจจะเพิ่งได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอาจจะเพิ่งแจ้งเกิดนะคะมีโอกาสในลักษณะนี้เหมือนกันนะเออหรือว่าอาจจะเป็นคนที่รักเด็กนะหรือว่ามีพลังงานแบบเด็กมีความเชื่อมั่นในตัวเองร่าเริงแจ่มใสมีพลังงานดีนะแล้วก็มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่มั่นคงด้วยนะมีลักษณะแบบนี้นะคะเออมีลักษณะแบบนี้ ต่อไปค่ะลัคนาราศีที่ห้าที่จะได้พบคนเอ่อพบรักคนใหญ่คนโตได้แก่ชาวลัคนาราศี ตุลนะ นะตุลนะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่า ชาวลัคนาราศีตุลนะหลังจากที่ดาวอาทิตย์และดาวอังคารย้ายราศีแล้วนะจากราศีนะอาทิตย์เนี่ยย้ายจากกรกฎไปสิงห์นะอังคารย้ายจากสิงห์ไปกันเนี่ยต้องบอกว่ามันจะส่งผลให้ช่วงนี้นะ จะมีเสน่ห์มากชาวลัคนาราศีตุลนะจะมีเสน่ห์มากนะคะมีเสน่ห์มีโชคลาภในเรื่องของคู่ครองนะจะมีคู่ครองหรือว่ามีคนเข้ามาชอบพอเยอะรวมไปถึงคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานดีด้วยนะคนที่มี ตำแหน่งหน้าที่การงานดีคนที่มีหลักมีฐานมีตำแหน่งใหญ่โตนะเป็นคนในเครื่องแบบอะไรต่างๆนะเออมันจะไปถูกอกถูกใจเขาจริงๆแล้วถูกอกถูกใจหลายคนแต่ในหนึ่งในนั้นจะมีคนที่มีความมั่นคงในชีวิตด้วยนะแล้วก็มีโอกาสที่เขาจะมาพบรักกับคุณนะชาวลัคนาราศีตุลนะเออ สุดท้ายค่ะชาวลัคนาราศีที่จะได้พบรักกับคนใหญ่คนโตหลังจากที่ดาวอาทิตย์และดาวอังคารย้ายสิบแปดสิงหาสองพันห้าร้อยสิบหกเวลาตีสองห้าสิบเก้านาทีนั่นคือลัคนาราศี พิจิกค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะชาวราศีพิจิกต้องบอกว่าช่วงนี้ก็จะมีเสน่ห์เช่นเดียวกันนะมีเสน่ห์มีออร่านะราศีจับนะมีโอกาสว่าจะมีได้พบรักกับคนมีตำแหน่งมีหน้าที่การงานดีส่งเสริมการสนับสนุนกันนะทำให้ชีวิตเจริญเกิดเติบโตก้าวหน้าแล้วก็มั่นคงดีด้วยนะโอเค ครบถ้วนครบถ้วนนะคะครบถ้วน นะสิบห้าตุลาเหรอสิบห้าตุลาก็ราศีกันค่ะนะสิบห้าตุลาราศีกันนะคะสรุปอีกทีนะคะสิบแปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้เวลาตีสองห้าสิบเก้านาทีนะจะมีดาวอังคารนะคะย้ายจากราศีสิงห์ไปราศีกันแล้วก็ดาวอาทิตย์ย้ายจากราศีกรกฎไปสู่ราศีสิงห์นะก็คือดาวย้ายสองดวงพร้อมกันเวลาเดียวกันวันเดียวกันนั่นแหละนะส่งผลให้หกราศีจะได้พบรักกับคนใหญ่คนโต มีตำแหน่งหน้าที่การงานดีนะเอออาจจะมีหลักมีฐานมีความมั่นคงในชีวิตเจริญเติบโตก้าวหน้าเป็นคนในเครื่องแบบก็ได้มีโอกาสที่จะได้พบรักกับคนเหล่านี้มีหกราศีได้แก่ชาวลัคนาราศีมีนชาวราศีกุมราศีเมษพฤษภตุลและพิจิก หกราศีนี้เตรียมพบรักกับคนใหญ่คนโตได้เลยนะ อ่ะต่อมาค่ะวันเดียวกันนี้นะคะ ยี่สิบห้ากรกฎาคมเหรอ ยี่สิบห้ากรกฎาคมก็ราศีกรกฎค่ะเนาะต่อมาค่ะนอกเหนือจากนี้นะสิบแปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยสิบหกเวลาตีสองห้าสิบเก้านาทีดาวอาทิตย์ย้ายดาวอังคารย้ายนะคะจะส่งผลให้ห้าราศีต้องบอกว่างานก้าวหน้าดีมีโอกาสรุ่งเรืองมีชื่อเสียง จะเป็นลัคนาราศีอะไรกันบ้างอ่ะรอฟังรอฟังรอฟังนะอ่ะระหว่างนี้ขอคนละหนึ่งแชร์ขอคนละหนึ่งแชร์ขอคนละหนึ่งแชร์นะคะโอเคโอเคโอเคขอบคุณมากๆเลยค่ะอ่ะเริ่มต้นเลยดีกว่านะห้าราศีนะสิบแปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเวลาตีสองห้าสิบเก้านาทีดาวสองดวงย้ายพร้อมกันหนึ่งดาวอาทิตย์ย้ายจากราศีกรกฎไปสู่ราศีสิงห์สองราศี ดาวดาวอังคารย้ายราศีจากราศีสิงห์ไปสู่ราศีกันส่งผลให้ห้าราศีนี้นะงานก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองมีชื่อเสียงโด่งดังมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้แก่ลัคนาราศี สิงห์อ่ะเอออันดับหนึ่งเลยนะต้องบอกเลยนะชาวลัคนาราศีสิงห์มีโอกาสว่าตำแหน่งหน้าที่การงานจะดีมีความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ก้าวหน้านะมีชื่อเสียงโด่งดังปังปุริเยวตานาเบะไอโกะเออนะสองอ่ะชาวลัคนาราศี ราศีกันค่ะเออชาวลัคนาราศีกันนะต้องบอกเลยนะคะว่าหลังจากที่ดาวย้ายแล้วนะคะอำนาจวาสนาดีบารมีเด่นมีโอกาสได้เป็นใหญ่เป็นโตเป็นผู้บริหารเออนะมีโอกาสที่จะเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะคะมีโอกาสที่จะเอ่อได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะการงานจะเจริญดีนะธุรกิจจะปังปุริเย่เลยนะมีโอกาสนะคะ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีที่สามได้แก่ชาวลัคนาราศี มังกรเออชาวลัคนาราศีมังกรต้องบอกเลยช่วงนี้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามากๆนะผู้หลักผู้ใหญ่จะเห็นคุณงามความดีเห็นความสามารถนะทำอะไรไปต้องบอกเลยมีโอกาสว่าจะมีคนเห็นนะทำอะไรไว้ต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะได้เด่นดังนะคะมีโอกาสมีได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะได้มีชื่อเสียงหรืออาจจะได้เดินทางไกลอาจจะได้เดินทางต่างประเทศทำงานต่างประเทศนะหรือว่าใครทำออนไลน์ก็มีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงโด่งดังนะมีโอกาสที่จะทำค้าขายทำธุรกิจอะไรต่างๆได้เป็นอย่างดีด้วยเนาะเออ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีที่สี่ได้แก่ชาวลัคนาราศี ธนูเออ ชาวธนูนะต้องบอกเลยช่วงนี้การงานดีมีความมั่นคงใครที่จะสอบข้าราชการนะจะสอบบรรจุอะไรต่างๆมีโอกาสสอบผ่านสอบได้สอบติดเออนะมีโอกาสสอบผ่านสอบได้สอบติดเลยนะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้การงานที่ดีมีหลักมีฐานมีความมั่นคงเออ สุดท้ายค่ะชาวลัคนาราศีที่ต้องบอกว่างานก้าวหน้าดีใน ตั้งแต่สิบแปดสิงหาคมนี้ได้แก่ชาวลัคนาราศี พิจิกค่ะโอ้ พิจิกลดอยู่นะช่วงนี้นะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเสน่ห์นะความรักก็ดีนะการงานก็ดีเออดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะชาวลัคนาราศีพิจิกนะมีโอกาสว่าการงานจะมั่นคงดีนะหยิบจับอะไรมีโอกาสประสบความสำเร็จคิดริเริ่มสิ่งสิ่งใดนะคาดหวังสิ่งใดนะมีเป้าหมายสิ่งใดในเรื่องของการงานมีโอกาสสมหวังดังใจปรารถนามีโอกาสเจริญรุ่งเรืองสำเร็จสำเร็จมีโอกาสได้งานใหม่มีโอกาสเป็นไปดังใจมีโอกาสได้ตำแหน่งหน้าที่ที่หวังไว้มีโอกาสสอบติดสอบผ่านสอบได้มีโอกาสเนาะ สรุปอีกทีห้าราศีนะที่ต้องบอกว่าสิบแปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยสิบหกเวลาตีสองห้าสิบเก้านาทีดาวสองดวงย้ายพร้อมกันนะคะก็คือดาวอาทิตย์ย้ายจากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีสิงห์และดาวอังคารย้ายจากราศีสิงห์เข้าสู่ราศีกันส่งผลให้ห้าราศีนี้งานดีงานเด่นงานก้าวหน้ามีโอกาสเจริญรุ่งเรืองเติบโตมีชื่อเสียงโด่งดังแล้วก็ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้แก่ลัคนาราศี สิงห์นะ แล้วก็ราศีกันนะราศีมังกรราศีธนูและราศีพิจิกค่ะ รับคำทำนายกันไปรับคำทำนายกันไปนะโอเคโอเคโอเค โชคดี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 กันทุกคนเลยนะคะอ่าครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะคะทั้งหมดเลยนะคะเออนะคะสามเมษาสามเมษาเหรอราศีอะไรนะสามเมษาราศีมีนค่ะเนาะโอเค สิบสี่มกราราศีธนูนะคะ โอเคน่าจะครบถ้วนนะคะ <laughs> ก็คือในช่วงสิบแปดก็คือพรุ่งนี้เนาะใช่ไหมพรุ่งนี้ก็จะมีดาวย้ายหลังจากดาวย้ายก็จะมี อิทธิพลส่งอิทธิพลต่อราศีอย่างที่บอกไปนะหมอก็บอกไปแล้วนะคะใครเข้ามาไม่ทันรอช่วง รอช่วง ตัดคลิปแล้วกันเนาะนะคะ ส่วนราศีอื่นๆก็ไม่ใช่ว่าไม่ไม่ได้ ไม่ใช่ว่าจะโชคไม่ดีเนาะมันก็จะมีเรื่องอื่นๆนะคะมีเรื่องอื่นๆให้ด้วยเหมือนกันนะคะเออนะคะก็แค่ไม่ติดโผแค่นั้นเองในช่วงนี้นะคะเออไม่ติดโผแค่นั้นเองนะคะแต่ก็มีเรื่องดีๆอยู่นะอาจจะเป็นเรื่องอื่นๆนะเอออาจจะเป็นในลักษณะนี้นะคะโอเคโอเคอ่ะห้านาทีทองแล้วกันนะคะก่อนที่หมอจะเอ่อปิดไลฟ์นี้นะคะจะดูฟรีให้นะคะใครที่อยากจะดูส่วนตัวนะทักมาส่วนตัวนะคะจะดูให้ละเอียดกว่าแบบไลฟ์สดนะเออแต่ดูค่าดูส่วนตัวจะมีค่าครูส่วนใครที่อยากจะรอเอ่อดู ดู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 ฟรีนะก็รอไลฟ์สดแบบนี้หมอไลฟ์ทุกวันอยู่แล้วนะคะอ่ะ ยี่สิบเก้ามีนาเหรอคะ ยี่สิบเก้ามีนา ยี่สิบเก้ามีนาราศีมีนค่ะเนาะราศีมีนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยอ่ะห้านาทีทองเนาะขอคนละหนึ่งแชร์นะคะแล้วก็พิมพ์ชื่อพร้อมกับคำถามนะคะดูส่วนตัวให้ให้ทักมาใน inbox นะคะรายละเอียดมันจะมีเยอะเนาะมีหลายโปรโมชั่นนะคะเออทักมาดีกว่าเดี๋ยวให้รายละเอียดไปเนาะจะดีกว่านะคะโอเคโอเค ยี่สิบเอ็ดธันวา ยี่สิบเอ็ดธันวาราศีธนูค่ะเนาะโอเคอ่ะ นะคะ <laughs> ระหว่างนี้ขอคนละหนึ่งแชร์เนาะนะคะห้านาทีอ่ะเหลือสี่นาทีแล้วนะนะคะเพราะนั้นแล้วขอคนละหนึ่งแชร์นะคะแล้วก็พิมพ์ชื่อพร้อมคำถามขอคนคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นนะคะนะคะคำถามเดียวเนาะจะได้แบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะคนอื่นๆด้วยเนาะนะคะโอเคอ่ะเริ่มเลยละกันนะระหว่างนี้ขอคนละหนึ่งแชร์ให้หมอหน่อยนะคะเริ่มเลยละกันนะอ่ะเหลือสี่นาทีแล้วนะเริ่มเลยละกันเนาะโอเค คุณ ยาคนคุยมีคนคุยคนอื่นไหมดูจากพลังงานตรงนี้เขาเป็นคนมีเสน่ห์เนาะ ถามว่ามีคนคุยคนอื่นไหมเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะมีคนมาสนใจเหมือนกันแต่เขาอาจจะยังไม่ได้สนใจอะไรใครเนาะมีคนมาสนใจเขาค่ะนะเออแต่ว่าเขาอาจจะยังไม่ได้สนใจอะไรใครสักเท่าไหร่นะคะเป็นไปในลักษณะนี้เนาะโอเคคุณเฟิร์นการเงินเป็นอย่างไรการเงินอุ้ยขอบคุณค่ะคุณชาลส์น่ารักจังการเงินดูจากพลังงานตรงนี้มีผู้หลักผู้ใหญ่ support มีดวงนารีอุปถัมภ์เนาะเพราะนั้นแล้วการเงินค่อนข้างคล่องตัวอยู่นะถึงติดขัดปรึกษาผู้ใหญ่ก็ได้รับความช่วยเหลือนะเนาะคุณเก๋ความสัมพันธ์กับคนคุยจะดีขึ้นไหมมีโอกาสดีขึ้นไหมโอ้ยดีขึ้นค่ะเดี๋ยวก็ดีขึ้นดูจากพลังงานตรงนี้พูดดีคิดดีทำดีต่อกันเดี๋ยวก็ดีขึ้นเองนะคุณอ้อมรักขอเงินพี่ชายไปวันนี้เขาจะให้ไหมให้ค่ะดูจากพลังงานตรงนี้มีโอกาสได้รับเนาะคุณนี้คนชื่อดวงเขาคิดยังไงเอ้ยเขาชอบคุณหรือเปล่าดูจากพลังงานตรงนี้ไปขึ้นพลังงานของความรักมานะคนนี้นะเออเขาน่าจะมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณเนาะนะคะโอเคโอเคใครที่หมอไม่ทันได้อ่านก็ส่งมาใหม่นะคะนะ อาจจะอ่านได้ไม่ครบทุกคนนะคะเนื่องจากอันนี้เป็นนาทีทองเนาะแล้วก็ มีเวลาจำจำนวนจำกัดนะคะใครอยากดูส่วนตัวทักส่วนตัวมานะคะส่วนใครที่อยากจะดูฟรีรอไลฟ์สดแบบนี้นะคะใครที่อ่านไม่ครบไม่ต้องเสียใจเนาะนะก็ถือว่า ถ้าอยากดูฟรีก็รอไลฟ์หน้าแค่นั้นเองเนาะนะคะโอเคอ่ะคุณด้าสมัครแล้วเขาจะเรียกไหมมีโอกาสเรียกค่ะเนาะมีโอกาสเรียกนะคะโอเค คุณเฟิร์นการเงินเป็นอย่างไร การเงินดูจากพลังงานตรงนี้การเงินค่อนข้างที่จะ เอ่อโอเคอยู่นะพออยู่พอกินแล้วก็คล่องตัวนะไปได้เรื่อยๆนะอาจจะมีหมุนเข้าหมุนออกบ้างแต่ว่าไม่ได้เสียหายนะเออมันก็ยังยังไงก็มีหมุนเข้ามานะถือว่าการเงินก็ไปได้นะไปได้เรื่อยๆเนาะคุณเปิ้ลแฟนจะปลดบล็อกคุณไหมเดี๋ยวปลดบล็อกค่ะรอนิดนึงเนาะอดทนนิดหน่อยนะดูจากพลังงานตรงนี้เดี๋ยวก็ปลดบล็อกคุณนะคุณป้อมความรักเป็นอย่างไรความรักดูจากพลังงานตรงนี้ดูเหมือนยัง ดูเหมือนมีอารมณ์น้อยอกน้อยใจอะไรบางอย่างเนาะในเรื่องของความรักถ้าโสดอยู่ก็ต้องบอกว่าจริงๆมันก็จะมีโอกาสที่จะมีเจอคนใหม่ๆเหมือนกันอาจจะต้องเปิดใจให้ตัวเองนะถ้าสถานะไม่ชัดเจนดูเหมือนคนนั้นเขายังรักอิสระอยู่เลยอะส่วนถ้าเกิดมีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วดูเหมือนต่างคนต่างอยู่ปรับจูนทำความเข้าใจหันหน้าเข้าหากันก็จะดีเนาะนะคะ ต่อมาค่ะ คุณหมูมีคนแอบชอบไหมดูจากพลังงานตรงนี้ถามว่ามีคนแอบชอบไหมมีอาจจะเป็นคนที่คุณคาดไม่ถึงก็ได้นะมีอยู่นะคะมีอยู่เนาะโอเคคุณน้ำฟ้าขายเสื้อผ้าแฟชั่นจะปังไหมปังค่ะคุณเก่งอยู่แล้วนะคุณฟิลคนคุย ชื่อเจจะได้ไปต่อไหมมีโอกาสคบกันต่อไหมมีค่ะแฮปปี้มีความสุขดีนะคุณเจี๊ยบรักครั้งนี้จะไปรอดไหมดูจากพลังงานตรงนี้ถามว่ารอดไหมจริงๆยังประคับประคองกันไปได้นะถ้าคุณคิดอยากจะไปต่อถามว่ารอดไหมก็รอดยังประคับประคองได้อยู่นะเออมันเหมือนคุณยังไหวอะนะจริงๆแล้วอะดูจากพลังงานตรงนี้ไพ่ขึ้นพลังงานทำอย่างไรได้อย่างนั้นเพราะฉะนั้นพยายามพูดดีคิดดีทำดีต่อกันเดี๋ยวความรักก็จะดีเองเนาะมีโอกาสไปรอดรอดอยู่ประคับประคองได้อยู่เนาะโอเคคุณหนึ่งความรักเป็นอย่างไรความรักอืมถ้าคุณโสดระวังนิดนึงระวังมีเจอคนมีเจ้าของนะถ้าสถานะไม่ชัดเจนนะดูจากพลังงานตรงนี้ก็ต้องบอกว่าอาจจะมีคำพูดหรือการกระทำอะไรบางอย่างที่อาจจะทำให้เจ็บปวดหัวใจนะแต่ต้องบอกคุณมีสิทธิ์เลือกและเลือกได้นะระวังรักสามเศร้าละกันนะดูจากพลังงานตรงนี้ช่วงเวลานี้นะคะเนาะ คุณเฟรมจะสมหวังกับคนชื่อกุ๊กไหมมีโอกาสค่ะคุณกุ๊กโสดค่ะจะเจอคนที่ดีไหมเจอไหมเจอค่ะเผลอๆมากกว่าหนึ่งคนคุณมีสิทธิ์เลือกอยู่แล้วคุณเลือกได้เนาะโอเคน่าจะครบถ้วนนะคะนะห้านาทีคองครบแล้วนะคะใครที่หมอไม่ได้อ่านขอโทษด้วยนะคะอาจจะอ่านได้ไม่ครบทุกคนเนาะใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอทักข้อความส่วนตัวมาเนาะดูส่วนตัวมีค่าครูส่วนใครนะคะที่อยากจะรอดูฟรีรอช่วงไลฟ์สดแบบนี้เดี๋ยวก็จะมีมาทุกวันแหละเพราะหมอไลฟ์ทุกวันแต่เวลาไม่ไม่ตรงกันเพราะฉะนั้นใครยังไม่ได้ติดตามหมอฝากติดตามด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆแล้วก็ไลฟ์ดีๆให้กับทุกๆคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะเนื่องจากมีธุระต่อนะคะต้องขออภัยด้วยขอบคุณทุกคนเลยขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกหัวใจขอบคุณทุกของขวัญขอบคุณทุกการเคาะใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการทักทาย ขอบคุณทุกแชร์นะ ขอบคุณทุกของขวัญที่มอบให้ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกๆคนนะคะ happy มีความสุขในวันพฤหัสบดี ดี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  love love ทุกคน สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย